สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านดร.ปรีดาบุญเพลิงนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านเป็นหัวหน้าพรรคครูไทยเพื่อประชาชน วันนี้ต้องถามคุณครูนะขออนุญาตเรียกคุณครูนะครูปรีดาเนาะ
ครับ
ต้องถามคุณครูว่า
ได้ครับ
หนึ่งหนึ่งสองกำลังฮอตมากเลยมีการเสนอให้มีการแก้ หนึ่งหนึ่งสอง จากพรรคเพื่อไทยบ้างจากพรรคก้าวไกลบ้างจากน้องๆเยาวชนบ้าง ครูไทยมีจุดยืนเรื่องนี้ยังไงฮะ
ครับเรียนอย่างนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเรามีจุดยืน
ครับว่า
นะไม่แก้โดยเด็ดขาด
ไม่แก้โดยเด็ดขาดเพราะ
ครับ เพราะประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ย การเกิดประเทศขึ้นมานับตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเลยแหละ
ครับ
นะครับผู้ที่ ตั้งประเทศ และบริหารบ้านเมืองมาเนี่ย
อืม
รักษาแผ่นดินไว้เนี่ยคือสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเรายืนหยัดที่จะ รักษาสถาบันนี้ไว้
ครับ
ด้วยชีวิตเลยแหละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น พรรคเราเองก็ มีอุดมการณ์ของเราคือปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่ชัดเจนนะครับ
ครับ ครับคิดยังไงที่มีการออกมาขยับเขย่าให้มีการแก้ ท่านคิดยังไงตั้งแต่น้องๆเยาวชนตั้งแต่นักการเมืองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่พยายามจะขยับเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องท่านคิดยังไงท่านคิดว่าเขามีเป้าหมายมีแผนอะไรครับ
ผมไม่เห็นด้วยเลยนะที่
อืม
เด็กๆทั้งหลายที่มา ขยับเรื่องนี้เนี่ยมาแตะเรื่องนี้นี่ซึ่งมันไม่ใช่ภารกิจที่จะต้องทำ
ครับ
ภารกิจของลูกหลานเราก็เรียนหนังสือเพื่อที่เป็นคนดี
ครับ
นะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนี่คือบริบทของประเทศ
ครับ อืมฮึ
นะครับประเทศไทยไม่เหมือนกับต่างชาติเขานะ
อืมฮึ
เราก็คือเรา
ครับ
นะพอผมดูนะในส่วนของผมนี่ผมก็มองว่าถ้าอย่างฝั่งยุโรปนะฝั่งอเมริกาก็ดี ฝั่ง ตะวันออกก็ดีไม่เหมือนกัน
ครับ อืมฮึ
การปกครองไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างอเมริกาเนี่ยเขาไม่มีเผ่าพันธุ์
ครับ
ร้อยพ่อพันแม่ไปอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าไม่ใช้
อืมฮึ
สิทธิและเสรีภาพเนี่ยไม่ได้
ครับ
ต้องใช้กฎหมายเป็นหลัก
อืมฮึ
ของเรานี่อยู่ภราดรภาพและสันติภาพ
อืมฮึ
เรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรียงลำดับชั้นเป็นตระกูลกันเลยเพราะฉะนั้น
อืม
เมื่ออยู่ร่วมกันเนี่ยเราอยู่อย่างมีความสุข
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะให้ไปเหมือนเขานี่ไม่ได้หรอก
ครับ
นะครับในฐานะที่เป็นครูนี่สอนลูกศิษย์ลูกหามาทั้งชีวิตเนี่ย
ครับ
ก็ได้สอนมาในสั่งสมประสบการณ์แล้วก็สอนลูกศิษย์ลูกหาก็อยู่กันอย่างเป็นสุข
อืมฮึ
พอยุคต่อมาเนี่ยอย่าลืมนะครับระบบการเขาเรียกว่าการล่าอาณานิคมเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้น ทุกประเทศในโลกนี้แหละ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษา ด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการเมืองและด้านวัฒนธรรม
อืม ครับ
ประเทศไทยเราโดนรุกนะครับทางด้านวัฒนธรรมเห็นไหม
อือฮึ
ยุคก่อนๆมีฮิปปี้มีอะไรมีเทคมีนักร้องต่างชาติเข้ามาพยายามที่จะทำลายวัฒนธรรมไทย
ครับ
นะครับปรากฏว่าความแข็งแกร่งของเราเนี่ยยังมี
อือฮึ
อีสานยังมีหมอลำมีพินแคนอยู่
อือฮึ รากเหง้าเรายัง
นะครับรากเหง้ายังเหลืออยู่
ยังเข้มแข็งอยู่ ครับ
เหนือก็ยังสะล้อซอซึงอยู่กลางก็ยังมีลิเกมีลำตัดเพลงฉ่อยใต้ก็ยังมีมโนราเข้ามาเนี่ยสามารถเขาจะมาทำลายให้ได้แต่ก็ทำไม่ได้
ครับ อือฮึ ครับ
สุดท้ายกลายมาเป็นชอบของเราอีก
อือฮึ
นะมาอยู่กับเราอย่างมีความสุข
ครับ
และไม่กลับประเทศด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยในการที่จะมาทำลายเรื่องอย่างนี้
คือ คือ
ครับ
อาจารย์ชัดเจนพรรคครูไทยชัดเจนว่าตรงนี้เราขอสงวนสิทธิ์ที่ไม่แก้
ครับ
อย่าไปแตะ อย่าไปยุ่งเลย ถ้าคุณไม่ทำผิด
ครับ
อย่าไปยุ่งกับมันเลย เพราะมันไม่ได้มีผลต่อคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดถูกต้องไหมอาจารย์
ครับอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
ครับผม อือฮึอาจารย์ครับ ในส่วนของบางคนบอกว่าถ้าออกมาชัดเจนแบบนี้เราจะเสียฐานเสียงน้องๆกลุ่มเยาวชนหรือเปล่า อาจารย์มองเรื่องนี้ไง อาจารย์มองอุดมการณ์ของอาจารย์กับฐานเสียงที่อาจจะได้น้องๆเพิ่มเติมเข้ามา อาจารย์คิดเรื่องนี้ยังไงฮะอาจารย์
ผมไม่ได้มองเลยเรื่องการเสียฐานเสียง
ครับ
นะครับถ้าไม่เข้าใจเนี่ยผมว่าเขาต้องสอนเขา
อือฮึ
ลูกหลานนี่ต้องสอนเขา
ครับ
อย่างรุ่นใหม่ๆนี่ที่ว่ากันอยู่เดี๋ยวนี้พ่อแม่ไม่ต้องเรียกก็ได้
อือฮึ
ลุงป้าน้าอาไม่ต้องเรียกก็ได้ใช้คำว่าอยู่กับไอ
ครับ
อย่างนี้เราเรารับได้ไหม
อือฮึ
เรารับไม่ได้ในสังคมตะวันออกเรานะเพราะฉะนั้นนี่เราต้องรักษาตรงนี้เราต้องให้แนวทางที่ถูกต้องกับลูกหลาน
อืม ครับ ครับ
ความเป็นไทยเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่
อืม
คนทั้งโลกนะครับยอมสยบประเทศไทย
อือฮึ
ผมผมยังเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยจะเป็นหนึ่งในโลกในอนาคตทางด้านวัฒนธรรม
ครับ
ใครก็ตามที่มาอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงมาแต่งงานกับประเทศไทยแล้วเนี่ยทุกคนพูดไทยได้หมด
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันลูกที่เกิดมาเนี่ยคงเห็นนะครับว่าเวลาใช้สัญชาติเนี่ย
อือฮึ
จะใช้สัญชาติไทย
ครับ
พ่อเขาเป็นต่างชาตินะแต่เขาแม่เขาเป็นต่างชาติแต่เขาใช้สัญชาติไทย
อือฮึ
แต่ถ้ามองลงไปทางฝั่งใต้เราไปอย่างมาเลเซียอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขายังมีเชื้อชาติมาเลเซีย
ครับ อือฮึ
ไชนีส
ครับ
มาเลเซียอินเดีย
ครับ ยังมีพ่วงๆกันอยู่ยังไม่ชัดเจนไม่กลัวเสียฐานเสียงนะ
พ่วงอยู่
ครูไทยไม่กลัวนะ
ครับไม่ไม่กลัวครับไม่กลัว
ครูไทยชัดเจนเรื่องจุดยืนนะ
ขอให้ลูกหลานทั้งหมดได้หันมาสนใจในประวัติศาสตร์ของตัวเอง
ครับ
นะชาติไทยเป็นยังไง
ครับ
ปู่ย่าตายายเป็นยังไงศึกษาให้ดี
ครับ
ให้ลึกซึ้งเลยแล้วจะเปลี่ยนแนวคิด concept ใหม่หมดเลย
ครับ
คงจะรักพ่อรักแม่รักลุงป้าน้าอาทั้งหมดทั้งหลายพวกจะได้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข
ครับ
นี่ผมมองอย่างนี้ผมอยากเห็นอย่างนี้
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าผมนี่แต่เรื่องเทคโนโลยี การก้าวทันโลกนี่ต้องเป็นเหมือนกัน
อือฮึคนละส่วนกันมันคนละเรื่องกันคนละเรื่องกันครับคนละเรื่องกัน
แต่คว้าคนละส่วนกันคนละเรื่องกันเลย นะครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับอาทิตย์ที่ผ่านมามีอีกประเด็นหนึ่งที่ขออนุญาตถามคุณครูปรีดาก็คือเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยออกมาเรื่องทนายอานนท์เรื่องน้องไม้เรื่อง อ่าคุณลุงเรื่องที่ออกมาว่ามีความผิดไหมในการล้มล้างระบบการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของเราเนี่ยและศาลวินิจฉัยว่ามีความผิดจริง ตรงนี้คิดยังไงมันจะทำอะไรเกิดขึ้นกับสังคมเราบ้างฮะท่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง
ครับอันนี้นี่ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าการวินิจฉัยนี่
อือฮึ
ดูแล้วผมติดตามมาตลอดนะครับ
ครับ
ทั้งข่าวสารทั้งข้อเท็จจริงทั้งหมดเพราะว่าข้อเท็จมันเยอะกว่า
ครับ
ข้อที่ คนกลุ่มนี้นำเสนอ
อือฮึ
ไม่ไม่ไม่ร้อยไม่ของจริงเนี่ยมันไม่ถึง
อาจารย์ไม่ได้มองว่าคนกลุ่มนี้คือเยาวชนทั้งประเทศถูกต้องไหมมันแยกต้องแยกแยกเป็นกลุ่มๆใช่ไหม
ครับ แยกออกแยกออกเป็นกลุ่ม
แยกออกกันครับ
ครับแยกออกเป็นกลุ่มเหมารวมไม่ได้
ครับ
เป็นรายคนเลย
อ่าฮะ
นะหนึ่งสองสามเลยแต่แล้วพยายามที่จะดึงคนทั้งหมดเข้ามาร่วม
ครับ
หาแนวร่วม
อืม ครับ
ทุกทฤษฎีมีหมดอะ
ครับ
เอาแนวร่วมให้ได้ พอแนวร่วมไม่เข้า
อือฮึ
ตอนนี้ก็เริ่มโดดเดี่ยว
อือฮึ
นะครับเริ่มโดดเดี่ยวศาลตัดสิน ผมเห็นด้วย
เห็นด้วยนะ
นะครับเห็นด้วยอย่างยิ่งเลย
ครับ
นะสิ่งไหนที่มันทำให้บ้านเมืองวุ่นวายเนี่ยผมไม่เอาด้วย
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นคุณครูชัดเจนว่าสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาวินิจฉัยออกมาเนี่ยถือว่าถูกต้องแล้ว
ครับ ครับถูกต้องแล้ว
ไม่ต้องคิดที่จะไปมองวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อสังคมทั้งสามคนที่ศาลวินิจฉัยมาเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เหมารวมว่าทั้งประเทศจะเป็นแบบนั้นถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ครับ
ผมมองในในส่วนนี้มองเป็นรายบุคคล
อือฮึ
เพราะว่าการดำเนินการเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไป
ครับ
ผมถามว่าคนสามคนเนี่ยเขารู้แก่ใจว่าเขาทำอะไร
อือฮึ
และการทำงานของเขาเนี่ย เขามีทุนสนับสนุนไหม
ครับ
มาจากไหนเขารู้
ครับ
ตัวเขาเองนั่นแหละแต่ถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลังนี่เขาทำไม่ได้หรอกครับ
อือฮึ ครับ
ถ้าอย่างอย่างเรานี่อย่างผมเองนี่ซึ่งเป็น
อือฮึ
คนบ้านนอกเนี่ย จะมาพูดเรื่อง ใหญ่อย่างนี้ ยากนะครับมันต้องมีเบื้องหลัง
อือฮึ ครับ
แล้วเบื้องหลังคือใครผมอยากให้สาวถึงเบื้องหลัง นะครับนะ
อาจารย์มั่นใจว่ามี
มีผมเชื่อมั่น
อาจารย์คิดว่าไม่ใช่น้องๆแค่กลุ่มนี้คิดอย่างเดียวไม่ใช่
ไม่ใช่กลุ่มนี้เป็นเป็นเหยื่อ นะเป็นเหยื่อ
อ่าฮะ
ซึ่งผมเองก็ศึกษามาแล้วมีประสบการณ์ด้านนี้พอสมควร
ครับผมงั้นคุณคุณผู้ชมครับอ่าชัดเจนเรื่องครูไทยนะฮะเรื่องจุดยืนของครูไทยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องจุดยืนของการที่ศาลวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาสุดท้ายอยากให้คุณครูฝากถึงน้องๆเยาวชนในฐานะที่คุณครูคือครูไทย
อ่า ครับ
อยู่กับครูทั้งประเทศอยากให้น้องๆ ในเวลานี้ อยู่ในโลกและเดินไปยังไงและมีแนวคิดยังไงในการอยู่ในประเทศนี้อย่างมีความสุขเหมือนในอดีตครับ
ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องนี้นี่การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง
ครับ
อยากให้น้องๆเนี่ยได้ศึกษา หาความรู้ ตามรูปแบบ
อือฮึ
ที่ทางภาครัฐได้เขากำหนด
ครับ
นะศึกษาหาความรู้ได้อย่างชัดเจน
ครับ
แล้วก็ ให้ถ่องแท้
อือฮึ
เพื่อที่จะดำรงชีพในสังคมให้อย่างเป็นสุข
ครับ
นะครับว่าเราอยู่ยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ให้ว่าอยู่แบบ ไทยแท้ๆเลย เราต้องทันโลกเหมือนกัน
ครับ
เรื่องเทคโนโลยีเราต้องทันกับเหตุการณ์ของโลก
อือฮึ
เราต้องเป็นผู้นำ
อือฮึ
ในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า น้องนุ่งทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายที่กำลังเติบโตเนี่ย ได้ศึกษาหาความรู้ในทิศทางที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับ
ครับผมโอเคได้ประโยชน์ได้สาระได้แนวคิดแล้วก็ได้อุดมการณ์ความชัดเจนของพรรคครูไทยเพื่อประชาชนนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากขอบคุณครับคุณครูครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ